ครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่เวทีมวยปอพงสว่างเพชรนาคา ไปดูครับคู่รองหนึ่งสยามสประสบโชคเจอกับแสนเชิงเล็กปอพงสว่างคู่เอกธนพลพอพัชรวาทเจอกับแลมโบ้แดงเขาทรายครับมาไปให้กำลังใจจตุกระดูกเหล็กกับเสี่ยโล้นเพชรนาคากันเยอะๆครับจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ที่อุตรดิตถ์นัดดีครับปอพงสว่างบวกเพชรนาคาครับ
เอาละครับยกที่3นี่โอ้โหเกมนี้แลกกันสนุกเร้าใจเหลือเกินนะครับเบียดเข้าหาไม่สนแล้วเพชรลำโขง ปล้ำไหนตีเข่าชวนทะเลาะอย่างเดียวพลังหนุ่มเองก็ไม่ยอมเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับทุนเดิมนี่โอ้โหผืนเพดูนะครับพยายามจะไล่แขนตีด้วยตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับ
อ้าวพลังหนุ่มแดงนะซ้าย เพชรลำโขงขวาย่องเอาขวาไป พลังหนุ่ม เอาขวาไปอีกทีหนึ่งเพชรลำโขงเอาพลังหนุ่มเอามาต่อย 1-2 ตามมาตามตำราเป็นยาตำราหลวงไปแล้วเอาฝ่ายแดงพลังหนุ่มน้ำเงินเพชรลำโขงโอ้โหคู่นี้ไม่มีจดจ้องไม่มีจดจ้องซัดกันเต็มเหยียดเอาพลังหนุ่ม 1-2 เพชรลำโขงตีไป เอาล็อกไว้พลังหนุ่มตีมาขา ตีเอาเพชรลำโขง แม่แกใช้วิชาตัวเบาเลยนะครับทางพลังหนุ่ม
โอ้โหนี่ครับมามันแบบนี้ครับมาประเภทเปิดเกมด้วยกันครับมาแดงซ้ายทั้งแถบจากสงขลามาน้ำเงินเพชรลำโขงครับบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวนี่ครับมาจอมบูโอ้โหนี่ครับมาเสียบเข้าไปเพชรลำโขง พลังหนุ่ม
เรียกว่าไม่มียอมเลยนะครับเพชรลำโขงนี่พยายามจะโต้ตลอดพลังหนุ่มมาใส่จังหวะหลักเหลี่ยมนะครับฝีมือมวยความเป็นมวยนะดูเหนือกว่าออกแข้งวงในก็มีไล่แขนแล้วก็แทงโต้ตลอดนะครับไม่ยอมเอาแต่ว่าเพชรลำโขงไม่สนนะครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปพยายามจะปล้ำในตีเข่าแต่ดูจังหวะการจับการล็อกโอ้ยพลังหนุ่มนี่ดูว่าจะล็อกได้เปรียบครับ
เอาซ้ายพลังหนุ่มโยกย่องนิดนึงเอาเพชรลำโขงลุยเลยลุยโดนก็จริงแต่ลุยต่อไปไหนเอาเสียไปพลังหนุ่มเอาขวางเอาเสียไปเพชรลำโขงเอาแม่ ไม่ถนัดไม่ถนัด
อ่ะนี่ครับมาอยู่ในช่วงท้ายๆยก3ตามสูตรเขาอยู่แล้วครับเพชรลำโขง โอ้ยกำปั้นไปครับเสียบเข้าไปโอ้โหมาโอ้แต่ว่าพลังหนุ่มมาแขนแกเหนียวเหลือเกินครับพี่อลี
เรียกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับทั้งคู่นะครับวงในนี่โอ้โหเอาพยายามจะลุ้นจะเบียดตลอดเพชรลำโขงมีหมัดมีศอกแล้วก็แข้งซ้ายพลังหนุ่มขยุบขยนนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับคู่นี้เกมการชกจนถึงตอนนี้ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับอีก2ยกที่เหลือ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
โทรไปที่ 028008000 ขอบคุณบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไต่ครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงในนามของนี่แอนตาซินนะครับไทยนครพัฒนาจำกัดนี่เตะกันของคอโรโซกับแต่เข็มละ500 บาทจากแอนตาซินครับ
เอาละครับยกนี้เพชรลำโขงนี่มียาฉีดมา 50,000 บาทด้วยนะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวปล้ำไหนตีเข่าโอ้ยแข้งขวาออกได้สวยๆมาดูว่าพลังหนุ่มก็ชกในเกมตั้งรับนะครับแล้วก็อาศัยจังหวะคอยไล่แขนวงในดูการจังหวะล็อกดูว่าจะล็อกได้เปรียบนะครับทำให้เพชรลำโขงก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
อ้าวณัฐพัฒน์สินอาสาอุทัยทัพอาสาเอาดูโอ้ชูชีพนี่โอ้โหฟันไปเลยเอาแทงไปนี่ดรช้างอภิชาโอ้โหส่งมาเลยบอกว่ามวยมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆเลย
โอ้โหนี่ครับมาหนุ่มใต้ใจเต็มไฟแดงสงขลามาน้ำเงินยอดนักชกจากสปป.ลาวนี่ครับมาจอมบู ดูเดือดติดเข้าไปติดเข้าไปเพชรลำโขงโอ้โหแต่ว่ามาพลังหนุ่มโอ้โหดูครับมาคาไว้คาไว้ เอาตอนนี้นี่ครับจิ้มลำตัวไปก่อนจิ้มลำตัวไปก่อน
เอาละครับดูว่าเพชรลำโขงโดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะช้าลงเหมือนกันแต่ยังมีฮึดตลอดนะครับหมัดเอาบวกหมัดกันทิ่มลำตัวไปก่อนพลังหนุ่มก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้ไม่ยอมเสียเปรียบนะครับโอ้โหเกมการชกถึงตอนนี้ก็ยังถือว่าแลกกันสนุกนะครับคู่นี้
เอาแดงพลังหนุ่มนะครับน้ำเงินเพชรลำโขงทะเลาะอย่างเดียวล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้อ้าวยังตีไม่ถนัดกรรมการแกะแยก อ้าวไม่ต้องมองพี่เลี้ยงไม่ต้องมองอ้าวลุยเพชรลำโขงลุยเอาหมัดไปหมัดไปเอาพลังหนุ่มมาเพชรลำโขงไปพลังโอ้โหพลังหนุ่มมาเอาถอยนิดนึงเพชรลำโขงล็อกไว้พลังหนุ่มกรรมการแกะแยก
ว้าตอนนี้ว่าน้ำเงินดูตอนแรกดูยุบไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ครับมาก๊อกสองมาแล้วครับเพชรลำโขงติดเข้าไปจิ้มหมัดเข้าไปโอ้โหนี่ครับ เสียบเข้าไปครับเพชรลำโขงโอ้โหแต่ว่าพลังหนุ่มแกก็โต้ว่าไฟนี้โอ้ยอ้าวกำปั้นเอ้ามา
เอาเลยครับพอต่อยหมัดได้นี่แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเลยนะครับเพชรลำโขงเบียดเข้าไปต่อยหมัดไปก่อนนะครับแต่ว่าวงในโอ้โหดูจังหวะการคล้องเอาพลังหนุ่ม นี่เลยครับเสียบยัดเข้าไปแต่ละดอกนี่โอ้โหเนื้อเนื้อนะครับมาดูว่าเพชรลำโขงก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะบู๊ตลอดนะครับยาฉีดอยู่ 50,000 บาทครับ
เอาพลังหนุ่มโอ้โหซ้ายออกไหมออกไหมออกไหมซ้ายพลังหนุ่มเนี่ยเอ้าซ้ายไปโอ้โหเตะลงดันประตูแข้งล้วนๆเลยนะครับเอ้าฟันไปเพชรลำโขงเอ้าพลังหนุ่มมาแรกเลยแทงไปปลายยกแทงไป โอ้เสียบอีกดอกหนึ่งเพชรลำโขงแกช้าไปเลยนะครับพลังหนุ่มออกไปหมดยกที่4 ครับจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังนี่แหละครับในนามของคุณพิชัยกิจอิทธินะครับ
นี่ครับ มาชมกันต่อครับยกสุดท้ายมาตอนนี้ที่มุมน้ำเงินบอกว่าต้องนี่ครับมีหมัดมีศอกเป็นทีเด็ดแล้วครับเพชรลำโขงโอ้โห
เอาละครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับศึกเด็กระเบิดบายมวยเด็ด789วันเสาร์ที่3กันยายนนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้นะครับคู่เอกนำรายการแสงมณีไฟเตอร์มวยไทยพบสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมคู่รองดอกไม้ไฟไอยารารีสอร์ทแก้มือน้ำพุไก่สิริภพบ็อกซิ่งยิมและนิวสยามหมวดจงปางสีดาพบสะเดาทองสอพนมสิงห์พร้อมด้วยคู่มวยรุ่นเล็กๆระดับประเทศอีกครับข้างครับเริ่มชกคู่แรกเวลา 18 นาฬิกาครับ
อ้าวผ่านมาแล้วนาทีกว่าๆอ้าวซ้ายยังสวยของพลังหนุ่ม บรรจงเลยนะครับบรรจงเตะแล้วตอนนี้ ทางเพชรลำโขงแกเข้าจึงในเสียขบวนไม่ตามไม่ตามไม่ตามเอา ออกไปเรื่อยนะครับพลังหนุ่ม นี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ต้องขอบคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วย แล้วก็หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องโปรโมเตอร์นะจัดมวยให้แฟนได้ลุ้นกันดูดีทุกคู่ว่างั้นเถอะเอา ฝ่ายแดงพลังหนุ่มน้ำเงินทางเพชรลำโขงเอาขยับอีกไล่ไล่เข้ามานะครับแต่ยังไม่ทันเอา
ก็ถือว่าทั้งคู่ก็ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับตั้งแต่ยกที่1ถึงยกที่4เนี่ยเริ่มออกอาวุธเรียกว่าแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นนะครับ มาดูว่ายกนี้ก็ยังไม่ละความพยายามโอ
โอ้เฮ้ย้
ยนี่นะครับบาดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอ้ยเต็มปลายคางนะครับยุติการชกเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โห ฝนตกไม่ต่างเขาโอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรหมัดเดียวไม่เลี้ยวแลเลยกกหูนะครับยังเมายังมึนโอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอ้ ไม่น่าเชื่อก็เป็นไปแล้วนะครับ
ทีมขวาหมัดเดียวเลยนะครับเรียกว่า
โอ้โอ้ โอ้โห
ไม่ละความพยายามในที่สุดก็ สำเร็จจนได้นะครับ
เอาขอดูภาพช้าอีกนี่แหละครับจับขาป้องเดียวเลยนะครับโอ้ กรามเลยทีเดียวโอ้พลังหนุ่มโอ้หมัดเดียวหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับโอ้โห อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยปลายโยกแล้วอะไรก็เกิดได้นี่แหละครับร่วงเป็นใบไม้เลยโอ้โห พลังหนุ่มโอ้โหเพชรลำโขงทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โหหมัดเดียวไม่เหลียวแลจริงๆเลยนะครับโอ้โหอะไรๆก็เกิดได้คุณหมอจิรศักดิ์ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ไม่ได้มี